วันนี้เรามาอย่างสันติใช่ไหม วันนี้เรามาอย่างสันติใช่หรือไม่ ถ้าเขาเข้ามาให้ทุกคนใจเย็น อย่าใจร้อน ฟังเสียงกัน และเชื่อผมแป๊บเดียว เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน หนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดของการชุมนุมวันนี้คือความปลอดภัยของทุกคน
ช่วยกันดูแลกันและกันเป็นการและกันวันนี้ไม่มีแกนนำไม่มีทีมงานเพราะว่าเราทุกคนคือการแล้วก็แกนนำ